สวัสดีชาวราศีเมษ ยินดีต้อนรับสู่การอ่านไพ่ประจำสัปดาห์ที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคม 2567 เรามาเริ่มกันเลย สัปดาห์นี้ไพ่ทักทายชาวเมษด้วยข้อความอันทรงพลังว่า จงเป็นผู้นำอย่ารอให้คนอื่นนำทางคุณ ถึงเวลาต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว ราวกับเป็นการปลุกพลังแฝงของคุณ ไพ่ปลาคาร์ฟเสริมพลังให้รำลึกว่าคุณดึงดูดพลังแห่งความรัก ความสำเร็จและความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิต ทว่าไพ่สองเหรียญไพ่สามดาบและไพ่ห้าดาบ ก็ปรากฏเคียงข้างบ่งบอกถึงความกังวลภายในบางประการ บางทีคุณอาจกำลังสงสัยในศักยภาพของตัวเอง หรือรู้สึกท้อแท้กับอุปสรรคที่ต้องเผชิญ ไพ่สองเหรียญสื่อถึงความสำคัญของการรักษาสมดุล ระหว่างงานหนักและเวลาพักผ่อน คุณกำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อบรรลุเป้าหมาย แต่ภาระหน้าที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ลองหาวิธีผ่อนคลายเติมพลังให้ตัวเองบ้าง ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความปรารถนาของคุณในการเปลี่ยนแปลง บางทีคุณอาจใฝ่ฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือขยายกิจการที่มีอยู่ แต่ภาระงานปัจจุบันอาจทำให้คุณไม่มีเวลาเพียงพอ จงอย่าเพ้อใจ ไพ่สามดาบและไพ่ห้าดาบบ่งบอกว่า คุณใกล้บรรลุเป้าหมายแล้ว อดทนอดกลั้น อีกนิดเดียวคุณก็จะมีทรัพยากรและพลังงานเพียงพอที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใฝ่ฝัน แม้โอกาสอันน่าดึงดูดจะอยู่ตรงหน้าแต่ใช่ว่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ชาวราศีเมษเปรียบเสมือนผู้เดินบนเส้นด้าย กำลังเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพลิกผันชีวิต สัมผัสพลังแห่งความกังวลและปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ ไพ่สามดาบและห้าดาบสื่อถึงความเจ็บปวดจากอดีต อกหักหรือความเศร้าโศก แต่จงจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราว มิใช่บทสรุปของชีวิต จงเข้มแข็งและอดทน อีกไม่นานฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ยิ่งกว่านั้นไพ่สามดาบยังกระซิบว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเยียวยาบาดแผลภายใน ปรับมุมมองความคิด เผชิญหน้ากับปัญหาอย่างกล้าหาญ ไพ่ห้าดาบเสริมพลังให้คุณกล้าเสี่ยงกล้าก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ไพ่ห้าดาบที่ปรากฏขึ้น แสดงนัยยะถึงการสูญเสียการแยกจาก หรือแม้กระทั่งชัยชนะที่ไร้ซึ่งเยื่อใย แต่สำหรับชาวราศีเมษ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงโอกาสแห่งความกล้าหาญ เป็นการกระตุ้นให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัด มุ่งสู่อนาคตที่สดใส เปรียบเสมือนนักรบผู้กล้าที่พร้อมเผชิญหน้ากับอุปสรรค ไพ่แปดไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ความสำเร็จฉับพลัน หรือบทสรุปที่รออยู่เบื้องหน้า จงมุ่งมั่นและโฟกัส เป้าหมายของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ทว่าการกระจายความสนใจไปยังสิ่งต่างๆมากมาย อาจเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ ไพ่สองเหรียญและ10ไม้เท้า แสดงให้เห็นถึงภาระที่คุณแบกรับทั้งจากตัวเองและผู้อื่น จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไว้เบื้องหลัง ในเรื่องของความรัก ไพ่เจ็ดไม้เท้าสื่อถึงพลังดึงดูดอันทรงพลัง มีผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่จงอย่าประมาท บทเรียนจากอดีต ไพ่สามดาบ อาจทำให้คุณระวังตัวปกป้องหัวใจ หัวใจของคุณโหยหาความรักใช่หรือไม่ จงเปิดใจรับ เพราะพลังแห่งดวงดาวกำลังชี้นำให้คุณพบกับบุคคลพิเศษ ไพ่สองถ้วยผสมกับไพ่การบังคับหรือไพ่ความพอดี สื่อถึงแรงดึงดูดอันทรงพลัง บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ลงตัว มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับคู่ครองที่แสนดี อย่างไรก็ตาม จงอย่าลืมว่า โชคชะตา นั้นไม่ได้ลิขิตไว้ตายตัว ไพ่ล้อแห่งโชคชะตากระตุ้นให้คุณตระหนักว่า คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต จงมุ่งมั่นทุ่มเทแสดงความพยายาม กำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคโฟกัสไปยังเป้าหมายที่ชัดเจน ไพ่งูที่ปรากฏควบคู่กับล้อแห่งโชคชะตา สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เปรียบเสมือนประตูสู่อนาคตที่รอให้คุณก้าวข้าม อุปสรรคที่แท้จริงอาจเป็นความกลัว ความลังเลที่จะเสี่ยงและเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ แต่จงกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ไพ่ราชาแห่งไม้เท้า เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความกล้าหาญ มั่นใจอดทนมุ่งมั่น จงใช้วิสัยทัศน์ของคุณ คิดวิเคราะห์วางแผนและลงมือทำเพื่อบรรลุเป้าหมาย โอกาสแห่งรักกำลังรอคุณอยู่ ไพ่เด็กถ้วยสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์จริงใจ บุคคลที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคู่ครองที่แสนดี เติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่ความพอดีย้ำเตือนอีกครั้งว่า ความสัมพันธ์ใหม่นี้มีโอกาสที่จะลงตัว พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน หากคุณโหยหาความรัก จงเยียวยาบาดแผลใจจากอดีต ปล่อยวางความเจ็บปวด ไพ่สามดาบกระตุ้นให้คุณเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสแห่งรักที่แท้จริงกำลังรอคุณอยู่ ไพ่สิบไม้เท้า สื่อถึงภาระหน้าที่ที่คุณแบกรับใกล้สิ้นสุดลง ผลตอบแทนจากความทุ่มเทกำลังรอคุณอยู่ไพ่2เหรียญและไพ่10เหรียญเสริมพลังให้คุณจัดสมดุลชีวิตแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมการปิดฉากบทเก่าเริ่มต้นบทใหม่ไพ่ดาวส่องประกายนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ความฝันที่ใฝ่ฝันกำลังจะกลายเป็นจริงจงกล้าหาญเผชิญหน้ากับความกลัวไพ่7ถ้วยปรากฏควบคู่กับไพ่ราชาแห่งไม้เท้าสื่อถึงโอกาสที่คุณอาจพลาดไปในอดีต จงเรียนรู้จากประสบการณ์ปรับมุมมองความคิดเริ่มต้นใหม่ ไพ่เพจถ้วยสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์จริงใจ บุคคลที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคู่ครองที่แสนดีเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณไพ่8ถ้วยบ่งบอกถึงการตัดสินใจเดินจากสิ่งที่ไม่ดีไม่เติมเต็มชีวิตมุ่งสู่อนาคตที่สดใส จงโฟกัสกับเป้าหมายหลักปล่อยวางภาระที่ไม่จำเป็น ไพ่8ไม้เท้าสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วความสำเร็จฉับพลันทุ่มเทมุ่งมั่นอดทน อนาคตอันสดใสรอคุณอยู่ข้อความจากตัวคุณในอนาคตไพ่เต่าและแมงป่องนำเสนอเรื่องราวเปรียบเปรยสะท้อนถึงบทเรียนชีวิตเกี่ยวกับความผิดหวังความสัมพันธ์และโอกาสใหม่ แมงป่องที่ต่อยเต่าเปรียบเสมือนบุคคลที่ทำร้ายเราโดยอ้างว่าเป็นสัญชาตญาณธรรมชาติของพวกเขาสิ่งนี้สอนให้คุณตระหนักว่าบางครั้งผู้คนก็ทำร้ายเราโดยไม่ต้องมีเหตุผล ไพ่10ดาบบ่งบอกถึงความเจ็บปวดจากอดีตความรู้สึกถูกหักหลังเปรียบเสมือนถูกแทงข้างหลัง บางครั้งคุณอาจมองข้ามสัญญาณเตือนจงเรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองเลือกคนที่ใช่และอยู่ห่างจากคนที่ไม่ดีไพ่ความพอดีบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆบทเรียนที่ผ่านมาจะช่วยให้คุณรอบคอบและระวังตัวมากขึ้นไพ่ใบนี้สื่อถึงการสิ้นสุดบทเก่า บทเรียนที่เจ็บปวดจะกลายเป็นอดีตจริงอยู่ว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงความเจ็บปวดแต่ลองมองในมุมกลับกันบทเรียนที่คุณได้รับจากประสบการณ์เหล่านี้เปรียบเสมือนพรที่หล่อหลอมให้คุณเติบโตเช่นเดียวกับที่ฉันมักบอกผู้คนว่าจงอย่าให้ประสบการณ์เลวร้ายในอดีตมาขัดขวางความสุขของคุณ มองย้อนกลับไป มองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ มั่นใจว่าบทเรียนเหล่านี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าไพ่สี่ไม้เท้าสื่อถึงโอกาสใหม่ๆความสัมพันธ์ที่มั่นคง การแต่งงานหรือแม้กระทั่งความสำเร็จในธุรกิจไพ่สี่ไม้เท้ายังสื่อถึงอิสรภาพ เมื่อคุณเรียนรู้จากบทเรียนอดีต คุณจะได้รับอิสรภาพและความสำเร็จที่แท้จริง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะจัดการเรื่องการเงิน ไพ่สามดาบกระตุ้นให้คุณทบทวนปรับเปลี่ยนวางแผนการเงินให้มั่นคง เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในอนาคต บทเรียนอุปสรรคล้วนเป็นบททดสอบที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง ไพ่หกเหรียญสื่อถึงความสัมพันธ์ที่สมดุล เปรียบเสมือนการแข่งเทนนิส ทั้งสองฝ่ายควรส่งลูกข้ามตาข่ายไปมาอย่างเท่าเทียม อย่ารีบร้อนทุ่มเทมากเกินไป เรียนรู้ที่จะสังเกตว่าคุณและคู่ครองของคุณมีพลังงานที่สอดคล้องกันหรือไม่ สื่อสารอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา พูดคุยถึงความคาดหวัง ความต้องการความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ได้วัดจากการให้และรับที่เท่าเทียมกันเสมอไป แต่ต้องมีการปรับสมดุล จงเริ่มต้นลงมือทำค่อยๆพัฒนา เปลี่ยนความรู้เป็นปัญญาเรียนรู้จากประสบการณ์ไพ่ดาวสื่อถึงความหวังแสงสว่างและจุดเริ่มต้นใหม่ คุณอาจได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ ลุกขึ้นมาลงมือทำสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน จักรวาลพร้อมส่งพลังและโอกาสให้คุณ ไพ่ความตายสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ไม่ต้องกังวลคุณกำลังก้าวผ่านความมืดมุ่งสู่อนาคตที่สดใส ไพ่ดาวและไพ่จักรพรรดินีบ่งบอกว่า คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนและเป็นที่สนใจ ไพ่ห้าไม้เท้าสื่อถึงอุปสรรคความท้าทาย แต่ทว่าคุณกำลังจะได้รับรางวัลแห่งความพยายาม เปรียบเสมือนสมบัติที่รอคุณอยู่ ไพ่เก้าดาบสื่อถึงการสิ้นสุดของปัญหาอุปสรรคที่วงเวียนซ้ำซาก ควรระวังเรื่องการเงิน แต่จักรวาลกำลังสนับสนุนให้คุณเพิ่มรายได้ผ่านการลงทุน การเพาะเมล็ดเล็กๆ จากที่ฉันสัมผัสได้ คุณมักประเมินตัวเองต่ำเกินไป ราวกับว่าคุณกดศักยภาพของคุณไว้โดยไม่รู้ตัว จงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีความสามารถมากกว่าที่คิดไว้มาก เลิกหลอกตัวเองหยุดถอยหลัง จงกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ มีคนมากมายที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ฉันหวังว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ขอให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้